ไปนั่งอยู่หน้ากล่อง Wi-Fi
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ รายการแพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิดนะคะ วันนี้เรามาภาคสนามกันที่ด้านล่างนะคะ เอ่อ ดิฉันขวัญดินภัยกล้าจนนะคะ จิตอาสาสวนป่านาบุญหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เรา เอ่อ ขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ร่วมดำเนินรายการแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วรรณาพลรบนะคะ ทำแสงดาวหรือกล้วยน้ำว้าค่ะ จิตอาสาประจำสวนป่านาบุญเก้า อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ผู้เพียรธรรมกล้าจนค่ะ จิตอาสาประจำสวนป่าตะบุญหนึ่งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ จิ๊บแพรลายไม้กล้าจนจิตอาสาประจำสวนป่าน้ำบุญหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาเจอพี่น้องนะคะที่อยู่ที่จังหวัด เอ่อ ลำพูนนะคะ
ลำพูนเนี่ย <laughs> ลำพูนเจ้า
อ่า ก็มาเขาเรียกว่า นำผักมาให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ
ค่ะ
เอ่อ พี่น้องเราก่อนนะคะ
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะคุณ
เจริญธรรมค่
อ่าอดีต
อาค่ะ
ะ
ครับ
อ่า ต้องถามว่าตอนนี้ท่านยังเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยนะ ทำเรื่องสุขภาพด้วย
ครับ
ค่ะ
ยังเป็นอยู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ แนะนำตัวเองหน่อย
ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
ค่ะแนะนำตัวเองสักนิด
ผม
ค่ะ
รังสรรค์กว้างแป้นครับ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจังหวัดลำพูนครับ
อ่า ค่ะ มา วันนี้มากี่คนคะ ลำพูน ทีมลำพูน
วันนี้เป็นตัวแทนของจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมลำพูนครับ ซึ่งทำกล้าผักนะครับ
ค่ะ
ไร้สารพิษนะครับ มาส่ง
อ่า
ก็จะมีกล้าผักหลายพันครับที่เอามาวันนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ เดิน เดินทางมากี่ท่านนะคะ ที่มาจากลำพูน
สองท่านครับ
สอง
เชิญอีก
ค่ะ
ท่าน
ท่าน
เชิญอีก
อ่า
เชิญอีกท่าน
ท่านแนะนำ
ครับ
เข้ามาด้วยนะคะเจริญธรรมค่ะ
ตัวเองค่ะค่ะ ค่ะ แนะนำ
แนะนำตัว
แนะนำ
ตัวเลยค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะแสงสินีขว้างแป้นค่ะ จิตอาสาลำพูนค่ะ วันนี้มาเป็นตัวแทนของทีมลำพูนนะคะ
อ่
ค่ะ
ค่ะสำหรับบางท่านที่ไม่ได้มาก็กำลังเพาะปลูกอยู่ข้างล่างอย่างนะคะ
า ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้มีผักอะไรมาส่งบ้างอะคะ
อ๋อ วันนี้มีหลายอย่างเลยนะคะ จะมีอ่าเริ่มจากผักกาดขาวปล
เราเราพากันไปดูหน่อยีไหม
นะคะ
ครับ
เดินเข้าไปดูหน่อยเนาะ
ผักกาดขาวปลีไหมคะ
อ่า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มี
แนะนำได้เลย
butterhead นะคะ
อ๋อ
คะน้าฮ่องกงค่ะ พริกหนุ่มกระเทียมนะคะ
อืม
ครบแล้วเนาะ
มันคือพริกหนุ่ม
บัตเตอร์เฮดนี่คือเป็นฝาเอ่อเป็นสลัดพันหนึ่งใช่ไหมคะ
ผักสลัด ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่
สลัด
ร
า
ค่ะ
อบนี้นี่มาทั้งหมดกี่ต้นคะ
โอ้ถ้าถ้าผักพืชผักประมาณสักสองพันแต่ถ้าคอนโดกระเทียมกระเทียมนี่สองพันกว่าเลยนะคะ
แต่นี่ทำ หลาย
โอ้
ค่ะ
เห็นแค่นี้นี่คือ
นี่แพ็คละร้อย
ผักก็สองพันเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับ
ฮะถาดละร้อยนี่นี่แค่นี้เห็นเงี้ยสองพันเหรอฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทำไมเพาะเก่งกันจังเลย
อันนี้ทีมพ่อของเรานี่ก็ทรงพลังมากค่ะนำโดยอาจารย์ลตีอาจารย์ล่าอาจารย์อ้วนนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พี่น้องอีกหลาย
ก็มีจิตอาสาหลายท่านนะครับที่ช่วยกัน
ห้าหกท่านที่ช่วยกันค่ะ
ครับ
มีประมาณกี่ท่านคะที่ช่วยกัน
ถ้าสักสิบ
วันนั้นมีสิบ
เนาะสักสิบค่ะ
สิบคนครับ
อ๋อสิบคนนะคะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะเห็นส่งผักมาตลอดเลยอะ
ครับ จะส่งขึ้นมาทุกอาทิตย์ครับ
อืมค่ะ
วันนี้เป็น สัปดาห์ที่สามแล้วครับที่
สัปดาห์ที่สาม
ส่งขึ้นมาครับ
เคยนับจำนวนไหมคะว่าจำนวนแล้วรวมประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
รอบนึงถ้าคันรถนึงก็ไม่ต่ำกว่าสามพันประมาณสามพันได้นะคะ
สามพันตอนนี้ก็หลายเที่ยวนะ
ผมขึ้นมาสามรอบอาจารย์ราตรีมาอีกกี่รอบ <laughs> น่าจะเป็นหมื่นแล้วครับ
สามรอบ โอ้ อาจารย์ลาตีมาก็สามสี่รอบ
เป็นหมื่นแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
อีกหน่อยเราจะมีเขาเรียกว่าพอเวลาเขาแย่งกันเกิดนี่เราอาจจะได้มีผักแบบเหลือกินเหลือใช้
เต็มที่
ครับ
เลยเนาะ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าต้องปลูกเผื่อคนอื่นด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราทราบกันใช่ไหมคะสถานการณ์ข้างล่างเป็นไงบ้างคะเรื่องอาหารการกิน
ครับ ก็ช่วงนี้ก็ขาดแคลนเหมือนกันนะครับในโดย
เออ
อืม
เฉพาะในเรื่องของเกษตรปลอดภัยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้างล่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีนะครับ
อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าของอาจารย์นี่จะเป็นกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ ซึ่งเราใช้ในเรื่องของ
อืม
เกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรปลอดภัยเนาะก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
อืม
งั้นก็แสดงว่าเอ่อตอนนี้ค่ายพระไตรปิฎกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยรับรองว่าทีมลำพูนนี้คือเต็มที่
ตอนนี้เตรียม
เพาะทันใช่ไหมคะ
พันเตรียมพันเตรียมส่ง
เพาะ ไว้นะครับสำหรับ <laughs> ค่ายพระไตรปิฎกนะครับที่จิต
อ่
ค่ะ
อาสาหรือว่าผู้เข้าค่ายจะมาร่วมกันทำกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ
า ค่ะ ค่ายค่ายนี้ได้ชื่อว่าอะไรนะอาจารย์ให้ชื่อค่ายว่าอะไรนะ
กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก
กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก
อ่
ครับ
อื
าได้ทำเต็มที่เลยรอบนี้
มนะคะ แล้วรอบนี้นี่ทีมลำพูนนี่จะได้ขึ้นมาค่ายพระไตรปิฎกด้วยไหมคะเนี่ย
ก็คงจะมีโอกาสได้ขึ้นมาอยู่ครับ
โอ้ดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้สัมภาษณ์วิธีการเพาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะให้สาธิตการเพาะด้วยว่าเอ๊ะมีวิธีการทำยังไงถึงได้ต้นไม้ที่แบบโตเร็วขนาดนี้นะใช้
อ่าฮะ อืม
ครับ
เวลาเพาะประมาณนานกี่วันนะคะ
สักสองอาทิตย์แล้วประมาณแต่ละพัน
ก็แต่ละ อ่าแต่ละชนิดก็จะมีอายุแตกต่างกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็อย่างเช่นอันนี้ก็ประมาณสักตอนนี้ได้
กระเทียม
ได้เป็นเกือบเดือนแล้วค่ะที่ที่ได้ขนาดเนี้ย
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะเกือบเดือนเลย
ครับ แต่ถ้าเป็นพวกอ่าสลัดหรือว่าเป็นผักกาดเนาะก็จะเร็วหน่อยครับอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
ค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แล้วใช่ไหมคะแต่
ครับ
ค่ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตัวเองก็เพาะเหมือนกันแต่เพาะแบบงูงูปลาปลาไงมันกระจิ๊ดริดมากเลยเพราะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืม เออ ไม่เพราะว่าบนบนนี้อากาศ
แต่นี้จะมีผู้เชี่ยวชาญคืออาจารย์ลากกับอาจารย์อ้วนอาจจะมีการผสมดินนะครับดินปลูก
ค่ะ อ่าที่ที่สำคัญก็คือเรื่องของดิน
ซึ่งก็มี ครับ
กับเออแสงด้วยไหมคะ
แสงแดดน้ำ
ก็จะมีการ
แสงแดด
ด้วย
คุม
น้ำอื
เอ่อ
ม
มีเรือนเพาะชำ
แสงบางบางแสงไว้มีเรือนเพาะชำ
เท่ากับว่าเราได้เรียนรู้แบบว่าเพราะแบบไม่มีไม่มีวิชาความรู้ไงแล้วก็มาดูว่าทำไมของคนที่เขามีวิชาความรู้กันเนี่ยเขาเพาะกันยังไงบ้าง
ครับ
คือมันมันมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วย
อะนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าทางอาล่ากับอาอา
ก็ใช้เวลาประมาณสามสิบปีที่ทำในเรื่องของโครงการหลวงนะครับ
เออ อา ค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เออแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ได้คุยกับคุณอานะคะเหมือนบอกว่ากระเทียมเนี่ยถือว่าเป็นกระเทียมพันธุ์ดีเกรด เอ เลยนะพี่เอมเพราะว่า
ครับ
อืม
เอ่อที่ลำพูนเนี่ยเป็นกระเทียมพันธุ์พื้นเมือง
ครับโดย
ซึ่ง
ค่ะ
เฉพาะของบ้านโฮ่งนะครับ
ก่อนที่เรา เออของบ้านโฮง
อ๋อ
ครับของ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
ราชบุรีนะคะ
เออเออช่วยช่วยบอกหน่อยค่ะว่าถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะเก็บพันธุ์กระเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะหรือว่าถ้าเกิดเขาอยากได้พันธุ์แบบเนี้ยเขาจะไปหาที่ไหนได้บ้างอะค่ะ
อ๋อที่ที่จังหวัดลำพูนก็จะมีอำเภอบ้านโฮ่งนะครับที่มีเป็นแหล่งผลิตของกระเทียมพันธุ์ดีครับซึ่งเป็นกระเทียมขึ้นชื่อของจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งก็เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะอ่าปลูกกันแต่ก็จะมีข้อ
อืม
อ่านี่นิดหนึ่งในเรื่องของการใช้สารเคมีแต่ของเราเนี่ยจะทดลองในเรื่องของการที่จะไม่ใช้สารเคมี
อืม
ปลูกแบบไร้สารเคมีเลย
ว่าว่าจะหัว
ว่าหัวจะขนาดไหน
หัวจะโตขนาดไหนนะครับครับ
อ่า
ค่ะ
ก็คงจะเป็นท้าทายอ่าอีกอย่างหนึ่งของบน
ความสามารถนะบางคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมพี่กล้วยว่าเออพวกเราเนี่ยทำไมต้องมีกระเทียมด้วยเนาะอ่าช่วยช่วยบอกหน่อยอะค่ะ
ต้องปรับสมดุลค่ะ คือว่ากระเทียมนี่เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะกินเราจะทานอาหารฤทธิ์เย็น
อือฮึ
แต่ว่าต้องฤทธิ์ร้อนปรับสมดุลบ้างเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ใช้ฤทธิ์ร้อนเลยก็จะไม่มีการเผาผลาญอาหารแล้วก็ไม่มีการลำเลียง
กระเทียมนี่ประมาณห้าพันต้นได้ นับดูตามชั้นแล้ว
ในการที่จะ ในการที่จะเอ่อ นำอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้นะคะ เพราะมันจะเย็นเกินแล้วมันจะรัดตัว
อ๋อค่ะ
มันจะมันมันต้องการทั้งความร้อนและความเย็นที่สมดุลอย่างที่พระเจ้าบอกนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละว่าเราต้องกินอาหารให้ทั้งร้อนและเย็นเนาะในเรื่องของการปลูกกระเทียมเนี่ยโอ้ซึ่งบอกว่าถ้าในใครพอจะมีข้อมูลบ้างนะคะว่าการปลูกกระเทียมน้ำอะไรยังไงต้องเป็นแบบไหน
ค่ะ นี่ไงนี่ไงต้องถามผู้รู้
เออพอ
รู้รู้
อ๋อ
จะทราบไหมเอ่ย
รู้ประมาณไหนต้องถาม
เดี๋ยวต้องรอ
ผู้รู้นี่ขอเป็นอาจารย์
ไม่รู้
อาจารย์อ้วนกับอาจารย์
อาจารย์อ้วนอาจารย์ล่า
อ๋อ
ล่าว่าว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกกระเทียม
อ่า จริงๆพี่
ค่ะ
นะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะ
อ่า
ครับ
ก็หันมาเขาเรียกว่ามาปลูกในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วย
ค่ะ อ่
ครับ
ถูกไหมคะมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยในตัว
า
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> เราเราไม่ไม่ทราบว่าเอ่อพอเรามาทำเรื่องสายสุขภาพแล้วมาปรับเรื่องอาหารสมดุลร้อนเย็นแบบเนี้ยค่ะผลมันเป็นยังไงบ้างกับที่เราเอาไปใช้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
อ๋อก็สำหรับตัวเองนี่ใช้กับตัวเองนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหารปรับสมดุลเนาะในเรื่องของฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ได้นำเอาองค์ความรู้ในเรื่องของการรับประทานอาหารก็คือรับประทานอาหารให้เป็นยาเงี้ยครับเพราะทุกวันนี้เราจะรับประทานยาเป็นอาหารกันนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่เจ็บป่วยเนี่ยก็จะทานยากันทุกมื้อนะครับ
อืม อือฮึ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ อ่าผมเองนี่ทำงานสาธารณสุขเนาะโดยเฉพาะ เป็น อาอยู่ในท้องถิ่นนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็
อืม
มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วที่ตำบล
ค่ะ
อืม
ผมเนี่ยก็ทำในเรื่องของตำบลสุขภาวะด้วยครับก็เน้นในเรื่องของอาการผลิตอาหารปลอดภัยในชุมชนด้วยนะครับอันนี้ก็ได้นำเอาองค์ความรู้เนี่ยไป
อืม
ให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ที่
อืม
สำนักงานเทศบาลก็จะมีศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องของการปลูก
อืม
พืชผักอินทรีย์ด้วยครับซึ่งจะมี ผู้พิการนะครับซึ่งมาช่วยนะ
อืม
อืม
ครับคือเราจะจ้างผู้พิการนะครับ
อืม อ๋อเหมือน สร้างงานสร้างรายได้ให้เอ่อพี่น้องประชาชนด้วย
สร้าง ผู้พิการนี้จะได้รับ ค่าตอบแทนจากบริษัทของนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือลำพูนเนี่ยครับ
อ๋อ เออเออ
แล้วก็มาทำงานที่เทศบาล
อ
แล้วก็จะช่วยกันืปลูก
ม
ตอนนี้ก็มีหลายชนิดนะครับที่
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะปรึกษาอาจารย์ลากกับอาจารย์อ้วนว่าจะขอพันธุ์ดีๆไป
อ่า
ปลูกที่นั่นด้วยนะครับ
อื
ค่ะโอ้จะ
ครับ
ม
จำจำได้ว่าพี่เอ็มที่อีสานนะก็จะมีทางยโสธร
ค่ะ
อันนั้นก็จะทำคล้ายๆแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าทางเมืองเหนือเนี่ยจากที่เรารู้เนาะว่าการทำกสิกรรมแล้วก็ในอดีตเนี่ยก็คือทำไร่เลื่อนลอยอะไรเยอะเลยเนาะแล้วพื้นที่ที่ถูกถากถางเนี่ยก็ต้องแบบว่าต้องใช้เซียนพอประมาณ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าต้องปรับดินนะคะแล้ววิธีการเหล่านี้ค่ะได้ได้นำองค์ความรู้ของแพทย์วิถีธรรมนะคะไปใช้ในเรื่องของการทำกสิกรรมบ้างไหมคะเพราะว่าตอนรอบหลังเนี่ยอาจารย์จะมียาฆ่าหญ้าเอ่ยมีสูตรอะไรของอาจารย์เยอะแยะ
ครับ ตอนนี้ในเรื่องของใช้ปุ๋ยครับบาลายคัลเจอร์เพราะว่า
ปุ๋ย อ่า
ที่พื้นที่ผมจะมีการเผาเป็นใบไม้เป็นเศษอ่ากิ่งไม้ลำไยอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องของการห้ามเผาแล้วก็จะรวบรวม
อ๋อ
เป็นกิ่งไม้ใบไม้ก็จะมีทุกวันอังคารกับวันพฤหัสที่มีรวบรวมแล้วก็เอามาเป็นทำปุ๋ยครับแล้วก็มีเลี้ยงไส้เดือนดินนะครับก็เอา
อ่า โอ้ อ่
อ๋อ
เศษอาหารไปเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็เอาปุ๋ยจากมูลไส้เดือนนะครับมาใช้ใน
า อ่า
ที่แปลงปลูกผักด้วยครับ
โอ้ฟังดูเป็นโครงการที่
ใช่ใช่
ดีนะส่งเสริมเลยนะ
ครับ
เขาเรียกว่านำกสิกรรมไปบวกเอ่อไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของสาธารณสุข
เออ
ครับ
แล้วก็เน้นไปที่ต้นเหตุเลยนะคะว่าเราควรจะต้องกินอาหารให้เป็นยาไม่ใช่กินยาเป็นอาหารแล้วต่อไปนี้ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
อ่าอ่าคราวนี้พี่อ่าพี่น้องอ่าสองท่านนี้เดินทางมาไกลไม่ทราบว่าจากลำพูนมามาบนภูผานี่ใช้เวลาเท่าไหร่อะคะ
ออกบ้านมาเจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงครึ่งโอ้โห
จากลำพูนแล้วก็ไปที่ฮอดเชียงใหม่
เออ อ่าฮะ
จากฮอดเชียงใหม่มานี่ก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับ
อ
โอื
ม
แล้วตอนนี้ก็จะกลับเอาของเอารถไปส่งที่ฮอดแล้วก็กลับลำพูนก็ประมาณห้าชั่วโมงครับ
้ โอเค ใช่ค่ะถ้างั้นอ่าก่อนจะเดินทางกลับฝากอะไรทิ้งท้ายเอาไว้
อ่าค่ะ
หรือว่าจะเชิญชวนพี่น้องมาค่ายพระไตรปิฎกยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ ขออนุญาตนำเรียนนะครับในเรื่องของแพทย์วิถีธรรมนะครับการดูแลสุขภาพพึ่งตนนะครับแพทย์ที่ดีที่สุด หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเองนะครับเราก็หันมาดูแลสุขภาพนะครับโดยใช้หลักการแพทย์วิถีธรรมเทคนิคเก้าข้อหรือยาเก้าเม็ดนะครับซึ่งอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ เป็นผู้นำนะครับในเรื่องขององค์ความรู้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของแพทย์วิถีธรรมแล้วก็มาเข้าค่ายพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นการใช้ หลักธรรมะนะครับ คือ เป็นยาเม็ดที่แปดนะครับก็คือธรรมะละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผาสุกนะครับและที่สำคัญก็คือทำในเรื่องของการแบ่งปันแล้วก็เป็นจิตอาสาที่จะแบ่งปัน สิ่งหลายๆอย่างให้กับ มวลมนุษยชาตินะครับครับ
โอ้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่สละเวลาเนาะต้องเดินทางกลับต่อด้วย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คะเดินทางปลอดภัยแล้วเจอกันอีกสองประมาณสองอาทิตย์
จะเดินทางค่ะ
ค่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> โอเคได้ค่ะ
อีกอาทิตย์หน้านะคะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
โอเค
สาธุค่ะนี่นะคะก็เดี๋ยวพี่เขาก็
ค่ะ พี่น้อง
เราจะขยับให้เขา
จะกลับ ใช่ใช่ เพราะว่าพี่เขาจะต้องเดินทางไปเอารถไปเปลี่ยนที่จังหวัดลำพูน แล้วก็ต้องตีรถกลับไปอีก เพราะว่าอยู่กันคนละจุดนะคะ
ที่ฮอดใช่ไหมอ่า
อ๋อ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้พอได้ฟังพี่ทั้งสองท่านนะคะ
ต้องบอกว่าพี่น้องจิตอาสาของพวกเรานี่สุดยอด สุดยอดจริงๆเลยนะ
อืม
ว่าอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมบำเพ็ญกับเราได้เนาะเพราะ
เหมือนเหมือนทำงานครบวงจรน่ะ
โอ้โห เราฟังแล้วเราขนลุกตรงไหนรู้ไหม
อืม
ต้นไม้มาเป็นหมื่นแล้วนะ ใช้คนประมาณสิบคนเองอะ
ใช่ค่ะ
เออ
นี่ก็เรียกนี่ถึงที่บอกว่ามีมิตรดีพันดี
พลังศีลพลังศีล
เนาะพลังศีลจริงๆนะเท่าหลักกสิกรรมทุกอย่างที่อาจารย์พูดเลยนะว่าเราจะต้องมีทั้งเรียกว่าไม่ใจร้อนไม่โลภแล้วก็ไม่ขี้เกียจเนาะแล้วก็แบ่งปันอีกต่างหาก
อืม อืม ค่ะ
ทำกับหมู่มิตรดีนะเว้ยนะ
นะคะ แล้วก็รวมกับหมู่มิตรดีนี่แหละใช่ไหมคะก็เอามาถึงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่ามาถึงเรียกว่าเนรมิต ถ้าบอกว่าถ้าเกิดเห็นแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ในแปลงของเราตรงนี้เนี่ย เหมือนเนรมิตจริงๆน้ำพุวันนี้มันไม่เปิดค่ะ
น้ำน้ำน้ำพุอยู่ตรงไหนน้ำพุอยู่ อ๋อ
วันนี้ไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าเจ้าของน้ำพุเขาไม่อยู่
ทำไมอะเปิดได้นะ
ค่ะ นี่นะคะ
ก็คือการทำน้ำพุเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันจะได้ออกซิเจนเนาะ
นั่งตรงนี้ไหม ใช่ใช่ใช่
ได้ออกซิเจนหมุนเวียนในน้ำแล้วก็น้ำมันก็จะไม่เน่าเสียด้วยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้อ่าระบบ
ค่ะ
ทิวทิวทัศน์เราเนี่ยก็สวยงามด้วยเนาะ
อือฮึ
เออเราก็เป็นน้ำพุแบบบ้านๆเรานี่แหละ
ที่นั่งไหม อืมอืม
<laughs> น้ำพุแบบแพทย์วิถีธรรม เมื่อกี้สิ่งที่เห็นนะคะพี่กล้วยกับพี่ยุ้ยเออเมื่อกี้ตกใจมากเลย
หาที่นั่งก็ได้นะ ตรงไหนเอ่ย
แปลงเนี่ย
อ๋อ
พึบเลย <laughs> มา
อ๋อ
ตกใจนี่คือไม่ไม่ได้เห็นเองใช่ไหม
<laughs> เออแบบว่ามันมันแบบว่ามันมันเต็มพื้นที่แล้วอะเราแค่ไม่ไม่ได้มาดูไม่กี่วันเองอะ
อ่า ค่ะ อืม
โอ้ยบางแปลงนะคะจิ๊บเขาเก็บกินไปแล้วค่ะอย่างเช่นแปลง
เออ ได้กินได้กินเรื่องกินนะ
เอ่อ <laughs> อย่างเช่น
กำลังจะบอกว่าไม่ใช่คนที่อยู่ข้างนอกที่จะตามไม่ทันนะ
ค่ะ
คนข้างในนี้ไม่มาดูก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อ่า
อ่ะ
มันมันทำให้เห็นเลยนะว่าหัวใจของกสิกรรมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ
ค่ะ
คือขยันทำทุกวันทำไปเรื่อยๆเนี่ย
อือฮึ
สุดท้ายเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วเราได้ได้ผลผลิตแล้วอะ
อืม ตรงนี้ไหมยืนตรงนี้เลย อืม
อืม
ตรงนี้มายืนตรงนี้เลยอ่านี่นะคะ
อ่ะเราจะจะลองถ่ายทอดด้วยสัญญาณดูไหมล่ะคะ
อ่า ประมาณกี่นาทีเอ่ย โอเค หยุดก็ได้
อันนี้